โครงการทั้งหมดนะ โดยขณะนี้รถเรา กำลังอยู่บนที่ดิน36ไร่ นะ36ไร่นี่ก็เป็นที่ดินของพี่พัสกุล
เต่าเราชี้อย่างเงี้ย
ได้ซื้อถวายหลวงพ่อนะเมื่อปี 2551 เกือบ 20 ปีนะ19 ปี 17 18 ปี
เต่า บอกบุญสองคนนี้
เดี๋ยวถ่ายสามเณร
นะพี่ขจรที่ขับรถให้เราเนี่ยคือลูกศิษย์หลวงพ่อที่ตามหลวงพ่อมาตั้งแต่ต้นนะ
อาหารมารอหน่อยแล้ว
อยู่ซ้ายมือเนี่ยคือกุฏิท่านนะแต่ก่อนเนี่ย2ชั้น แล้วก็ดีดขึ้นไปแล้วก็ข้างล่างก็ทำเป็น
พ่อบรรจบบรรจบ
ห้องปฏิบัติธรรมนะ
พ่อบรรจบพ่อบรรจบ
ขวามือก็เป็นห้องสมุดนะครับห้องสมุด เราโรงเรียนวัดเนี่ยไม่มีห้องสมุดไม่มีห้องค้นคว้านี่แหละเป็นจุดอ่อน นะเพราะฉะนั้นที่นี่เราก็เลยต้องสร้างให้เต็มที่เท่าที่เราคิดได้ทำได้ เสร็จแล้วเนี่ยใช้งานแล้ว
แต่ยังไม่มี
นะแล้วก็ถือว่าเป็นวิทยาลัยสามเณร เนาะดูเณรเราเรียนหนังสือมันน่าปลื้มใจไหมเนี่ยเห็นไหม นะเรียนหนังสือหนังหากันทั้งกี่บทเนี่ยได้มาฝึกอบรม นะฝึกอบรมให้ความรู้ สร้างความคิดสร้างสรรค์ นะพูดง่ายว่าทั้งทางโลกทางธรรมนะ เพื่อการเผยแผ่ในอนาคตนะ ขวามือเนี่ยบ้านทรงไทยบ้านผมเองเนี่ยนะ
บ้านจานเวศ
ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นอาคารหอประชุมนะและเป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ย จากจังหวัดชัยนาทนะครับจอด
ย้ายมาจาก
ทำไมผมจึงมาสร้างเรือนไทยตรงนี้นะ มีสองเหตุผลหนึ่ง หลวงพ่อท่านวันที่มาหาท่านวันแรกเลยเนี่ยท่านไม่คุยกับพวกผมนะ ท่านไม่คุย ท่านก็วนที่ของท่านวนไปวนมาจนพวกผมจะกลับนะ แล้วท่านบอกว่าวนมาถึงตรงนี้ใช่ไหมพี่ขจร มีเสียงดังออกมาจากตรงนี้ว่าถ้าไม่ให้เข้าคราวนี้นานเลยนะ
อืม
ท่านก็เลยไปดักหน้าพวกผมก่อนที่จะออกไปแล้วท่านก็ยกที่ดินให้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยถือว่าตรงนี้เป็นที่เทวดาอยู่นี่เนี่ยตรงนี้
อืม
ทีนี้ไอ้ชีวิตผมพี่ขจรเดินทางต่อไปนะ คือถ้าไม่ได้มีวัดไม่ได้มีศาสนาเนี่ยผมก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนในโลกนี้นะ
อ่า
ก็คือพูดง่ายว่าได้มีโอกาสมาเจอพี่ชื่นเนี่ยเพราะว่าพระเหลืองแท้ๆนะ
เออ
ได้บวชเรียนตั้งแต่เด็กได้ศึกษาพระศาสนามาตั้งแต่เด็กเราก็คิดว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาเนี่ยนะ แต่อยู่ๆเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านรู้จักอยู่ๆเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่าน ให้คนมาช่วยเรา แสดงว่าบ้านหลังนี้ที่ท่านมหาดเล็กไปหาผมที่บ้าน ต้องเป็นบ้านเทวดาไม่ใช่บ้านผม ผมก็เลยรื้อเลย และพี่พัสกุลก็ออกค่ารื้อให้มาสร้างไว้ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างก็สละหมดนะ แต่ลูกเมียที่บ้านก็เขาเติบโตแล้ว
ทิ้งเลย ทิ้งเลย
ก็พูดง่ายว่าลูกชายคนเดียวเขาก็โตแล้วทำงานแล้วก็หมดภาระเนี่ยถือว่าหมดภาระเราก็เลยมาช่วยงานวัด นี่ครับซ้ายมือเนี่ยตอนนี้เรากำลังไถไร่จะปลูกปอเทือง เนี่ยพี่กิ่งการอย่าพาปลูกปอเทืองตรงนี้ทั้งหมดเป็นถนน สองฝั่งถนนนี่นะเป็นสองถนนอันนี้คือถนนขาออกขวามือที่เป็นน้ำเนี่ยถนนขาเข้า
ตกลงเงินที่ได้มาทำถนนต่อ
นะเพราะฉะนั้นพวกเราก็มาสร้างถนนนี่เราจะพัฒนาปลูกปอเทือง
อ๋อปอเทือง
กบ เต็มที่เลยนะ พรวนเต็มที่เลย นี่จะปลูกปอเทือง
ปอเทืองนี่คืออะไรเจ้าคะ
เป็นพืชชนิดหนึ่งพืชคลุมดินแล้วก็ให้สีสันสวยงามดอกสีเหลืองสะพรั่งเนี่ยอีกสักหน่อยเรามาเที่ยวนี่นะ
อ๋อ
หน้
หน้าหนาว
าฝนหน้าอะไรนี่แหละเดี๋ยวปอเทืองก็จะ3 เดือน 4 เดือนเหลืองสะพรั่งหมดเนี่ย
เจ้าค่ะ
นี่ขวามือเนี่ยเป็นสถานที่วางศิลาฤกษ์สร้าง โรงงานผลิตยา
โอ
นะขวามือ้ที่รถแมคโครกำลังปรับพื้นที่อยู่ตอนนี้
นี่โรงงานผลิตยาของคุณกิ่งการค่ะ
นี่อาคารผลิตยา แล้วซ้ายมือเนี่ยคืออาคารที่เราจะสร้างสวนสมเด็จพระอาจารย์โต นะ เนี่ยต้นไม้มาพอดีเดี๋ยวผมจะลงสั่งต้นงานต้นไม้หน่อยที่จะ เข้าไปกลับข้างใน ต้นไม้นี่แหละจะทำสวน หน้าฝนมาพิเชษมาร่มเนี่ยร่มรื่นเย็นสบายแหละทีนี้ เนี่ยกำลังลงต้นไม้ใหญ่แต่พี่จะเข้าไปกลับข้างในเดี๋ยวผมสั่งงานหน่อย อันนี้ที่ตามถนนนี่คือต้นไม้ มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะที่นี่เนี่ย จะมากด้วยของบริจาค นะคือพอเราจะสร้างถนนก็มีกรมการทางเข้ามาบอกว่าเขาจะรื้อถนนตัดต้นไม้ทิ้ง
อื
นะที่นี่ต้องการไหมเราบอกต้องการก็ค้นมาเลยนี่เป็นแถวซ้ายมือนี่
ม โอ้
แต่ว่าต้นไม้อยู่บนรถเนี่ย
ต้นไม้ใหญ่เลย
ต้นไม้ซื้อ <laughs> ต้นละ40,000
<laughs>
บาทเดี๋ยวผมไปสั่งที่ปลูกเขาปลูกเขาก่อนนะพี่กิจร
อ่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ปลูกวันนี้เลยเหรอคะ
กลับรถไปเลยกลับรถไปครับปลูกวันนี้แต่ว่าวันงาน23เนี่ยเรามาเป็นเจ้าภาพรดน้ำต้นไม้กัน
อ๋อค่ะ
กลับรถไปเลยนะพี่กิจร
ร้อนนะ
จ้าไม่เป็นไรค่ะ มีต้นไม้ค่ะต้นไม้ที่อาจารย์เวทซื้อมา ในราคา40,000 กว่า และอาจารย์เวทก็กำลังไปสั่งงานเพื่อที่จะปลูกในวันนี้นั่นเองค่ะ นี่คือต้นไม้ใหญ่ กำลังขุดค่ะ กำลังขุด หลุมเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ อาจารย์เวทกำลังสั่งงาน และนี่คือ ต้นไม้ใหญ่ ในราคา40,000 บาทค่ะ ต้นอะไรไม่ทราบ อันนี้ต้นอะไรคะ คะ จิกน้ำจิกน้ำสร้อยระยะ
ดอกเขาจะออก
อ๋อ จิกน้ำสร้อยระยะ อ๋อ สาธุค่ะ ต้นใหญ่มากเลยเนาะ เนี่ยจิกน้ำสร้อยระยะค่ะ ของ ในที่ อาจารย์ได้สั่งมาเพื่อที่จะปลูกในที่ วิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ ต้นใหญ่ๆ นี่ค่ะ จะไม่ไปสั่งงานค่ะ นี่ค่ะนี่เราได้นั่งรถ เขาเรียกรถรางใช่ไหมคะ รถรางค่ะ
เดี๋ยวไปรอตรงนั้นก็ได้จะได้แบบสวยงาม
<laughs> ใช่ค่ะ
ป่าไผ่ที่เห็นทั้งหมดสวนไผ่ก็เป็นที่ของพี่กิ่งกา
อ๋อ
ที่ท่านมาซื้อแล้วก็สร้างโรงพยาบาล
อาจารย์คะสวนสมเด็จโตนี่
ครับ นี่
โครงการจะประมาณจะเสร็จปีไหน
ไม่แน่นอนเพราะว่าณขณะนี้ยังไม่มีเจ้าภาพเลยนะ เรามีเจ้าภาพแต่ที่ดิน เจ้าภาพอาคารที่บอกเป็นหลังๆเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ได้หา
ยังไม่มีสักคนเลยเหรอคะ
ยังไม่มีสักคนแล้วคณะพี่เป็นคณะแรกที่ได้บอกนะว่าเราจะสร้างแบบนี้
เอาว้าวแม่เอาเลย
นะไปก็
แม่อีก5 ปีก็ตาย แม่ตายก่อนแล้วก่อนโครงการจะขึ้น
พี่เป๊ก พี่แสง
ก็คณะพวกเรานี่แหละเอาสักหลังหนึ่ง
ผู้มีศักยภาพ
หลังหนึ่งเดี๋ยวจะให้ท่านเจ้าคุณเดี๋ยวท่านจะถอดแบบออกมาดูว่าข้างบน3ห้องข้างล่าง3 ห้องระเบียง
เดี๋ยว ไป กราบสมเด็จโตก่อนแล้วได้เงินคืนก่อน
ครับ
นั่นก็คือกัน
ถ้าสมเด็จโต
เพราะฉะนั้นเราก็จะมา
ต้องภาวนาว่าร้าน
ร่วมกันปลูกปอเทือง
นี่คือปอเทืองค่ะนี่จะปลูกปอเทือง
ปอเทืองปลูกต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาร่มรื่นนะครับ จุดนี้ทั้งหมดจะเป็นจุดที่เราสร้างโรงพยาบาลซ้ายมือ
ตรวจหรือของหลวง
ซ้ายมือนี่คือโรงพยาบาลนะคะ
ก็คือโรงพยาบาลซ้ายมือ
อ๋ อ
ขวามือนี่แหละ
ปอเทือง
สวนอุทยานสมเด็จพุทธาจารย์โต
อ๋อ
ขวามือ คือพูดง่ายว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมากด้วยอาคาร แต่ขวามือนี่ขอให้ร่มรื่นเป็นบ้านทำเป็นบ้านหลังเล็กๆร่มไม้ชายคา คือพูดง่ายๆว่าเป็นสถานที่พักผ่อนไปในตัวนะครับ
มีควายวิ่งด้วยครับใครเห็นควายบ้าง
นั่นน่ะควายนั่นควายเรานะควายวัดเดี๋ยวมีเณรก็มีเณรเลี้ยง
ไหนคะ เออ
นั่นน่ะวัดรางหมัน
วัดรังมัน
วัดรางหมันวัดรางหมัน เจดีย์ก็ยังอยู่ใกล้เจดีย์วัดรางหมันหลวงปู่แพ้ว
ต้นไม้มาจากไหนอาจารย์ต้นไม้
อันนี้เขาบริจาค
เหรอ
นี่ต้นไม้บริจาคนะ
ต้นไม้บริจาค
ใครบริจาค
คือ
โอ้ต้นไม้ใหญ่
คนที่สุพรรณบุรีเนี่ยเขามีสวนแล้วเขาจะเอาสวนไปทำเป็นนา
โอ้
อ่า
เขาก็เลยรื้อต้นไม้ทิ้ง
แล้ว
อ่า อาจารย์คะควายไม่มาได้ยังไงมีคนมาบริจาคเหรอคะ
มาบริจาคครับ
อ๋อไถ่โคกระบือนั่นไง
เอาก็ได้
แล้วก็รู้ได้ไงว่า
เบิร์ดจะบอกพี่ใช่ไหม
เขาก็ต้องนั่นแหละ นี่คือควายนี่ไงเขาจะมาบริจาคนี่ไง
เบิร์ด ไหนมันมีหลายเบิร์ด
นี่ค่ะบริจาคแล้วก็ทำให้ตรงนี้ลูกเณรก็ได้เลี้ยงควายด้วย เนี่ยควายแม่ที่เขามาบริจาค
อ๋อ เดี๋ยวเราจะตามมานะ
ค่ะนี่ค่ะ
ไป ลูกเขามีสอง ป้าใจอยู่ที่ไหนป้าใจ
ทีนี้เราก็จะพาเที่ยวชม
อาจารย์คะเล่าเรื่องต้นไม้ใหญ่นิดหน่อยค่ะ
อ๋อต้นไม้ใหญ่นี่เป็นของท่านวุฒิสมาชิกจังหวัดชัยนาท
ค่ะ
เดี๋ยวนะ ท่านชื่ออะไรนะ เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ทางซ้ายมือไปซ้ายมือไป นามสกุลนาคาสายอ่ะ นาคาสาย
อ๋อ
อนุชานาคาสายเนี่ยนะที่ชัยนาท
ได้ อ๋อ
คือที่บ้านท่านนะท่านนะก็มีนี่แหละต้นมหาโชคมันขึ้นที่บ้าน
ต้นมหาโชค
อายุก็เก่าแก่300-400 ปีแล้วแหละ
ค่ะ
นะ ท่านพอรู้ว่าที่นี่จะมีการสร้างนะแล้วมี การสร้างต้นไม้ใหญ่เป็นสวนรุกขมูล
ต้นไม้ใหญ่
ท่านก็เลยบริจาคมาอันนี้ต้นนี้นะ
ค่ะ
ส่วนต้นหนึ่งต้นมหาโชคเดี๋ยววนกลับเข้ามาเจอเราจะเล่าให้ฟังนะว่าเป็นมาอย่างไงต้นนั้นแปลกประหลาด
นี่คือต้นมหาโชค
แต่ที่จะเล่าเนี่ย คือเล่า นี่คนขับรถของเรานะ คนนี้คือคนงัดกุฏิหลวงพ่อ
อ่า
เป็นคนงัดกุฏิหลวงพ่อ
ท่าน
ถามว่าทำไมถึงงัดกุฏิหลวงพ่อเพราะว่าตอนนั้นคณะศิษย์มาหาหลวงพ่อแล้วไม่เจอหลวงพ่อไม่รู้หลวงพ่อไปไหน ใช่ไหมพี่กจร เป็นครั้งที่ทุกครั้งมาก็ต้องเจอหลวงพ่อต้องพบหลวงพ่อแต่มาคราวนั้นแปลกหาท่านไม่เจอ เพราะท่านล็อกกุฏิหมดเลยล็อกรั้วไม่ใครเข้า จนคณะพี่ขจรนี่ไปตามตำรวจซึ่งเป็นหลานชายของพี่สวัสดิ์มา หาท่านที่กุฏิเนี่ย ตำรวจท่านก็บอกงัดกุฏิเลยนะพี่ขจรงัดกุฏิเข้าไป ไปพบท่านตรงไหนพี่ขจร ไปพบท่านอยู่ประตูทางเข้า ห้องพระ
ก็องค์พระ
ท่านนั่งสมาธิอยู่
คือท่านนั่งอยู่อย่างนั้นน่ะ
ถ้านั่งสมาธิอยู่
น่าจะ 10 วันนี้ไหมพี่ขจรนะ 7 ถึง
ค่ะ
10 วันนะ เพราะฉะนั้นพี่ขจรก็เลยถ่ายภาพนั้นมาภาพหนึ่งแล้วก็เอามาโชว์ผมวันที่ผมไปหาพี่สวรรค์นั่นแหละผมก็เลยรีบมาหาท่าน ทีนี้คนที่งัดช่วยกันงัดกุฏินี่นะ ถูกรางวัลที่1 24 ล้านไปแล้ว1 คน
โอ้
จอดรถตรงนี้จอดรถตรงนี้พี่นะ พวกเราจำได้นะที่หลวงพ่อมาแล้วเดินมาจนถึงเสาไฟ ตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นทุ่งนานะท่านบอกว่าเดินมาถึงตรงนี้เนี่ยมันมาขวางหน้าไว้
ค่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
แล้วก็ถัดจากเสาไฟนั้นไปเป็นที่ของอีกคนหนึ่ง พี่จอนเดินหน้าต่อไปทีนี้
หลวงพ่อเรียกอะไรนะคะเสากระโดง
หลวงพ่อวันที่31มีนาปี65 หลวงพ่อก็ message เข้าโทรศัพท์ผมนะ439839วันที่31มีนา
เสากระโดง
วันนั้นผมไม่พูดกับใครเลยนะผมกลัวเลขมันหลุดจากปากผม ผมไม่พูดกับใครลูกเมียที่บ้านก็ไม่บอกกลัวเลขมันเคลื่อน ไปหาแผงลอตเตอรี่ไปหมดคืออยู่ๆหลวงพ่อก็ message เข้า
ที่เก่า
พี่ก็จะจอดตรงนี้นะ คืออยู่ๆหลวงพ่อก็ message เข้าเครื่องผมแล้วอยู่ๆท่านก็เคยบอกว่าพระราชามหากษัตริย์จะมาสร้างสำนักพระราชวังก็เคยมา ก็เริ่มมาแล้วอยู่ๆหลวงพ่อ message เข้าโทรศัพท์ผมวันที่31มีนา ผมโอ้โหไปได้ใบเดียว แล้ววันที่1วันนั้นผมอาบน้ำแต่งตัวหล่อเลยนะแล้วผมคิดว่าเอ๊ะผมจะประกาศตัวมหาถูกวันที่1ได้ยังไงเนี่ยนะคำนี้นะมันจะแบบดังที่สุดในประเทศไทยนะ กังวลอยู่กับหวยเนี่ยวันนั้นนะซึ่งที่เชื่ออย่างนี้เพราะอะไร หลวงพ่อพูดอะไรมันจะเป็นจริงหมดท่านพูดว่าในหลวงจะมาสร้างพระราชวังก็เริ่มเข้ามา วันที่1ผลสลากลอตเตอรี่ออกมาไม่ได้ใกล้เคียงแม้แต่ตัวเดียว วันที่2นะพี่กจรนะวันที่2 เมษายนท่านก็ให้พี่กจรเนี่ย มาตามผมกับท่านเจ้าคุณอยู่ที่กุฏิ สำนักงานน่ะ ตามผมไปหาที่กุฏิแล้วท่านบอกว่า ถ้ารดน้ำมันแล้วจะดวงรดน้ำมนต์แล้วจะดวงดี ท่านก็รดน้ำมนต์ให้ผมกับท่านเจ้าคุณ ผมก็เลยบอกว่าหลวงพ่อดวงดีอะไรหลวงพ่อให้เลขอะไรผมมามันไม่ได้ใกล้เคียงเลยผมว่างั้นนะท่านก็เลยพาขึ้นกุฏิเลย พาผมขึ้นกุฏิท่านแล้วท่านก็บอกว่าอย่างนี้นะอาจารย์ท่านก็เรียกผมอาจารย์นะหลวงพ่อ คืนวันที่27ท่านมองจากกุฏิข้างนอกท่านย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้ว ท่านเปิดหน้าต่างมองมาโครงการน่ะตอนนั้นยังไม่มีสิ่งก่อสร้าง ท่านมองมาเนี่ย เหลืองอารามเต็มไปหมดพี่กจรเดินหน้าต่อไปรถ10 ล้อมาไล่เรา
โอ้ยเขาเลี้ยวไปทางโน้นแล้วค่ะ
ไปเลยนะ รถ10ไม่ใช่
รถ10 ล้อ
เอาไปเรื่อยๆนะ
รถ10 ล้อ
ผมก็ถามท่านว่าหลวงพ่อ บอกว่าผมจะโชคดี หลวงพ่อก็บอกว่ามันอย่างนี้ท่านบอก คืนวันที่27มีนาท่านมองมามันเหลืองอลามมันเหมือนเมื่อ4 ปีที่แล้ว ท่านอยู่กุฏิเก่านะท่านอยู่กุฏิเก่านะ มีอยู่คืนหนึ่งท่านลงมา ข้างล่างกุฏิแล้วเหลืองอลามอยู่บนหลังคา มันทำท่าจะตกลงบนกุฏิแต่มันไปตกลงที่ถัดจากเสาไฟนั่นน่ะ งวดนั้นเจ้าของที่ดินถูกรางวัลที่1 6 ล้าน
โย
ท่านก็เลยคิดว่าคนที่ดูแลโครงการเนี่ยต้องรวยแน่ๆท่านว่าอย่างนั้นนะคือผม ท่านพูดวันที่2วันที่3วันที่4วันที่5เมษายนผมก็ได้รับโทรศัพท์จากเยอรมัน อาจารย์เวทท่านพูดเพราะนะอาจารย์เวท มีใครส่งข่าวหรือยังท่านว่านะผมก็บอกยังครับท่าน นะพระองค์ทรงพิจารณาแล้วพระราชทานนามให้ใหม่เป็นมหาวชิราลงกรณ์ โอ้ยเราก็ดีใจนะได้ชื่อพระองค์ท่านได้ง่ายๆที่ไหนนะ เพราะพระองค์บารมีล้น เรามากเลยพระบารมีขนาดนั้นนะ สองท่านว่านะมีใครแจ้งหรือยัง ยังครับท่าน พระองค์พระราชทาน100 ล้าน
โอ้
ยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งกี่เท่าเหรอพี่ชื่น
เออ
ถ้าผมถูกวันที่หนึ่งลูกเมียก็ไปหมดใช่ไหม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย คือหลวงพ่อท่านพูดมาเนี่ยมันจะเป็นจริงทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมก็เลยสละบ้านและครอบครัวมาอยู่ที่นี่
อ่า
เพื่อจะรองรับรางวัลที่หนึ่งนี่แหละ
เอ้ย
<laughs> ทีนี้มันเรื่องแปลกอย่างนี้นะ คนที่งัดกุฏิหลวงพ่อกลุ่มคณะพี่กยนถูกรางวัลที่หนึ่ง24 ล้านเมื่อ 4-5 ปี
นี่คือคนงัดกัน
เจ้าของที่ดินใกล้ๆหลวงพ่อถูกรางวัลที่หนึ่ง6 ล้านเมื่อ6 ปีที่แล้วนะพี่กยนนะ แล้วเมื่อปีกลายเนี่ยช่างที่มาสร้างเนี่ยสร้างอาคารที่พวกเรานั่งอยู่นั่นน่ะ ช่างนะถูกรางวัลที่หนึ่ง12 ล้าน
โอ้
เหลือแต่คนเฝ้านะ เหลือแต่คนเฝ้าอยู่ตอนนี้ คือพูดง่ายๆว่า ก็วนเวียนอยู่เนี่ยนะรางวัลที่หนึ่งวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่แถวนี้ เนี่ยทุกท่านนะดูนี่นะนี่ที่พี่พัสกุลที่ท่านบริจาคเพิ่มเพื่อสร้างวัด นะแล้วผมก็เอาต้นไม้ใหญ่ๆที่เห็นเนี่ยคือต้นไม้บริจาคส่วนหนึ่ง นะซื้อส่วนหนึ่งแต่ส่วนมากต้นที่อยู่ริมน้ำเนี่ยเป็นที่ผมย้ายออกมาจากที่ดินหลวงพ่อ นะฝั่งโน้นเราย้ายออกมานะ เพราะฉะนั้นที่ดินทั้งหมดตรงนี้เป็นส่วนของโครงการสร้างวัดนะที่นี่ทั้งหมดนะ อันนี้เป็นกระต๊อบซึ่งณขณะนี้กำลังไปขุดหน้าดินอีกส่วนหนึ่งไปถมที่ก่อสร้างโรงพยาบาลนะเมื่อขนดินปรับภูมิทัศน์อะไรเรียบร้อยเนี่ยจึงจะสมบูรณ์ นะภายใน3 ปีนะอาจารย์เจ้าคุณบอกว่าเราต้อง ทำให้ร่มไว้ก่อน แต่ก่อนมันเป็นทุ่งนาเนี่ยไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวนะ
อืม
แล้วมาวันแรกเนี่ยเข้าไปไม่ได้รถต้องจอดตรงนี้ขวามือเนี่ยจอดตรงนี้นะ แล้วก็พากันเดินเข้าไปเป็นถนนดินภายใน3 ปีเป็นถนนลาดยางเรียบร้อย
นี่ นี่คือถนนลาดยางค่ะ
นะ คือเราเคยอ่านแต่ในคัมภีร์เคยอ่านแต่ในพุทธประวัตินะว่าผู้มีบุญไปที่ไหนมันสำเร็จทั้งหมดเนี่ยคือ พระบารมีของพระองค์ อย่างถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปอย่างงบรัฐบาลก็รอไปอีก10 ปีจะมีหรือเปล่านะแต่ด้วยพระบารมีพระองค์มากล้นเนี่ยมาแผ่มาถึงพวกเรานะทุกอย่างก็งานก็สำเร็จ นะข้างหน้าที่เป็นกุฏิหลังคาสีส้มนั่นคือกุฏิหลวงพ่อ ท่านไพโรจน์เป็นคนมาสร้างให้แล้วท่านยืนตรงนี้แหละที่มองเข้าไปเห็นเหลืองอลามเลย ท่านก็คิดว่าคนที่คุมโครงการเนี่ยจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่งท่านว่านะ เพราะว่ามันเหมือนเมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว ท่านมองดูแล้วมันกำลังจะตกลงบนกุฏิท่านนั้นว่านะมันไปตกข้างหลังเนี่ย ตะลวยเขาเลยถูกรางวัลที่หนึ่ง6 ล้านท่านว่า อันนี้ไอ้ข้าวโพดนะข้าวโพด เผือกกระชายนะ
กุฏิหลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อบรรจบ
เป็นข้าวโพดที่ปลูกที่นี่ไม่ได้ให้คนกินนะ ส่งลงหมดเป็นอาหารสัตว์นะ เป็น
อาจารย์เวทคะ
ครับ
นี่กุฏิของพระมหาบรรจบยังอยู่
อยู่
นี่ไงกุฏิ
ในกุฏิราคาสีส้มใน
สีส้ม
นี่นี่
ราคา
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ที่พี่ชี้ให้ดูหลังแรกนั่นแหละ
นี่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 
ขออนุญาตถามครับ
อันนี้กุฏิหลังใหม่
ที่8 ไร่ที่เขาจะขายตรงไหนครับ
ที่8 ไร่ที่เขาจะขาย
เอจะซื้อค่ะ
ซ้ายมือนะครับซ้ายมือเนี่ยนะซ้ายมือนะซ้ายมือที่เห็นคนเมื่อสักครู่นะครับ
เอจะซื้อ
เอจะมาอยู่เหรอ
เอาละทีเนี้ย ก็ จะเล่าเรื่องต้นไม้ให้ฟัง ก่อนจะเล่าเรื่องต้นไม้เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ทุกท่านก็จะถามผมแล้วแหละว่าเอ๊ะใครมาสั่งหลวงพ่อ
นี่ไง นี่
ค่ะ
ผมก็เกิดคำถามเหมือนกัน เคยคิดเหมือนกันว่าหลวงพ่อเสียงที่หลวงพ่อได้ยินเป็นเสียงใคร ใครมาสั่งผมก็เลยถามท่านนะ ผมก็เข้าไปกับพี่สวัสดิ์เลยเข้าไปหาหลวงพ่อในกุฏิท่านนะกุฏิหลังคาสีเขียวกุฏิเดิมท่านอ่ะผมก็ไปถามท่านว่าหลวงพ่อ ขอถามจริงๆนะหลวงพ่อเป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายที่มาสั่งหลวงพ่อ ท่านบอกเสียงผู้ชาย และเป็นเสียงใครหลวงพ่อ ท่านก็บอกให้ผมฟังว่าเสียงใคร ผมจะเล่าอีกทีวันที่23 มีนา วันที่23 มีนานะ
การกักเอาไว้
เอามาผมจะเล่าให้ฟังว่าใคร
หนูรู้แล้ว
เสียงใคร
เรารู้แล้ว
หนูรู้แล้ว
เรารู้แล้ว
<laughs> เดี๋ยว ให้พี่เชนไปเล่าต่อ
ใครอยากรู้ก็มาวันที่23
ทีนี้เราดูต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหน้าเราต้นไม้โชคข้างๆห้องน้ำนะ เป็นต้นไม้ที่ผู้ใหญ่บ้านบ้านหมอนทอง ห่างจากนี้8 กิโล ท่านมาหาผมที่นี่ท่านบอกว่ามีคุณยายท่านหนึ่ง เจ้าของต้นไม้เนี่ยเมื่อ5 ปี 10 ปีที่แล้วท่านบอกว่าตื่นตี 4 ตี 5มีแต่เด็กสวดมนต์ท่านว่านะเสียงเด็กสวดมนต์มาจากไหน ท่านก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านมาตามหาผมที่นี่แล้วเจอผมท่านก็บอกถามผมว่ามีเณรไหม ตอนนั้นเรามีเณรอยู่ 7-8 รูป ท่านก็เลยบอกคุณยายเจ้าของต้นไม้น่ะท่านได้ยินเสียงสวดมนต์ดังออกมาจากต้นไม้เป็นเสียงเด็ก ก็เลยถวายมานี่ซ้ายมือนี่
อืม
ต้นไม้ต้นนี้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเนี่ยแม่ครัวเขาก็ได้ไปหลายหมื่นหลายแสนหลายแสนนะพี่กยอน
ต้นไหนคะโอ
นี่ซ้ายมือนี่
้
เพราะฉะนั้นเราก็ลงกันตรงนี้แหละนะ
จ้า
ตรงนั้นยังไม่มีใบ แม่ครัวอยู่ตรงนี้เขาก็มองจะเห็น
เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลข
เขาได้เงินกันเป็นแสนนะ
อ๋อ
เอาละทุกท่านก็
ที่นี่คือต้น นี้ค่ะ นี่คือต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ที่คุณยายได้ยินเสียง เด็ก สวดมนต์ค่ะก็เลยเอามาถวายที่ มหาลัยแห่งนี้เจ้าค่ะโอ้ร่มรื่นใหญ่มากเลย เขาเรียกต้นอะไรนะคะ
ไทรใบยาว
ฮะต้นไทรใบยาวโอ้ โหสาธุค่ะ
เดี๋ยวเขาถ่ายนะไม่เป็น
สาธุสาธุ
ไทรใบยาว